ครับ บรรยากาศ ยามสายๆหน่อยนะครับ วันนี้ นอกสถานที่ open door นะครับ <laughs> นั่งอยู่ที่บ้านอัดยา งบประมาณ ทำตลิ่ง จะมองเห็นอยู่นะครับ อันนี้เป็นเกาะกลาง แม่น้ำ เป็นแหล่งกักเก็บน้ำใหญ่มากนะฮะ98 ล้าน เกือบ100 ล้านเนี่ยเนาะ จะมองเห็นทิวทัศน์ ทางโน้นก็จะเป็น ถ้าขุดลึกลงไปเนาะเหมือนบึงฉวากนะฮะ ที่ จังหวัดชัยนาท ไม่ใช่ชัยนาทนะสุพรรณบุรีเนาะ มองเห็นอยู่นู้นนะครับ ถ้าเรา บริหารจัดการดีๆเนี่ยน้ำมหาศาลเลย นะเขาเรียกว่า อะไรฮะ แนวพระราชดำรินะฮะของ พ่อหลวงเรา นะรัชกาลที่9เนาะ รัชกาลที่10ท่านก็สานต่อ นะเจตนา ในเรื่องของ ความเป็นอยู่ของประสบนิกร ทำยังไงให้ได้กิน อิ่มนุ่งอุ่นหลับสบายนะครับ บรรยากาศดีมากเลย อ่ะพบกันเช่นเคย ธรรมะยามเช้า ไม่ได้พูดธรรมะ ก็รู้สึกว่า จิตใจเราว้าวุ่น จิตใจเราไม่อยู่กระร่องกระรอย <laughs> ก็ต้อง ตื่นรู้เท่าทัน สิ่งที่เกิดขึ้นในแต่ละวันนะฮะทำอย่างไรให้เรา ได้บริหารจัดการเนาะ management ทำให้ใจเราสงบ นะฮะมี สมาธิมีสตินะฮะที่จะทำงาน นะ ถามว่า พูดธรรมะไปทำไมนะฮะเมื่อเช้าดู คลิปนะฮะ หลวงพี่ ท่านเป็นเจ้าคุณหรือเปล่านะฮะ ผมจำชื่อท่านไม่ได้ นะท่านก็ ออกมา ให้คำแนะนำนะครับในเรื่องของ พระนะฮะ <laughs> พระภิกษุพระก็คือคนเนี่ยแหละฮะ ที่ ยึดหลักคำสอนศรัทธาเลื่อมใสในหลักคำสอนนะฮะ สละทุกอย่าง บนโลก นะโลกียะนะฮะเข้าสู่ โลก กุตละนะฮะ <laughs> ก็เวลาเรา ในฐานะที่ มันก็คงจะต้องมี กฎกติกา นะ มารยาทไม่อยากใช้คำนี้เนาะ ในการเผยแผ่ นะนอกจากเหลื่อมใสแล้วก็ศึกษาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าตน แตกฉานพรรษาเยอะนะท่านบอกว่า ถ้าพรรษาเยอะยิ่งจะต้องรู้ไปใหญ่เลยนะฮะ พระบวชใหม่พระนกะนวกะเนาะ ก็ต้อง ศึกษา นะอย่างเช่น สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา นะต้องวักหน่อยนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ ไปดุ่มๆเลยนะฮะรับศีลพร้อมกันเจ้าข้าอย่างเงี้ยนะฮะ นะก็ต้องมี บทนะฮะ ในการ จะว่าท่องหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะฮะ ในการ เขาเรียกว่ารับศีล ศีลห้า รับแล้วก็ต้องเอามาปฏิบัติด้วยนะครับไม่ใช่ว่ารับแล้วก็เฉยๆอะไรประมาณนี้ท่านก็ท้วงติง ในเรื่องของ ตัวแทน หรือสาวกเนาะสาวกของพุทธเจ้า นะไม่ว่าจะเป็น กิจวัตรเนาะประจำวัน จะลุกจะนั่งจะเดินจะเหินจะไปไหนฮะจะทำอะไร ก็ต้องสำรวม นะ การพูดการจาก็สำคัญนะฮะ เราเป็น ลูกของพระพุทธเจ้ากุลบุตรเนาะ <laughs> บวชเรียนแล้วนะครับ ก็จะต้อง พูดช้าๆเนิบๆก็ได้นะฮะไม่ต้องรีบนะฮะ ส่วนใหญ่ก็ ท่านบอกว่า ไม่ถูกจริตนะฮะคนพูดนะฮะหรือพระที่พูดนะฮะไม่ถูกจริต <laughs> ต้องพูดจาโผงผางอะไรประมาณนี้นะ ท่านก็ เสนอแนะนะครับ จะบอกว่า ติติงเนาะ เราเป็นลูกของพุทธเจ้านะฮะกุลบุตร เป็นสาวกของพุทธเจ้า นะเราก็ยึดหลัก นะ ท่านเป็นตัวอย่างพระพุทธเจ้าเป็นตัวอย่าง นะไม่ใช่ว่าเรา คือ มันก็จะมีคนสองกลุ่มนะฮะกลุ่มหนึ่งอาจจะถูกใจอีกกลุ่มหนึ่งอาจจะไม่ถูกใจอะไรประมาณนี้นะฮะ เห็นแล้วก็ ท่านก็พูดถูกนะฮะ ดึงสติให้กลับมาเวลาจะพูดจะจาอะไรก็คงจะต้อง สำหรับคนที่ทำคลิปนะฮะมีอยู่คลิปหนึ่ง <laughs> โอ้โห ก็ใช้ได้ฮะพ่อ สมัยภาษาพ่อคุณรามคำแหงเนาะ ขออภัยนะกูมึงอะไรเงี้ยนะฮะ ไม่ตำหนิติเตียนใคร อาจจะให้คน100 คน นะเห็นทำกันทั้งหมด100 คนก็คงจะยากนะฮะ นะต้องเข้าใจธรรมชาติตรงจุดนี้ก่อน นะครับ คนไหนเห็นต่างก็ว่ากันเลยนะอัดเต็มที่อย่างเงี้ยฮะ มันก็ต้องมีส่วนที่เห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยนะท่านก็ติติงมาก็เห็นผมก็เห็นด้วยนะครับ การนำเสนอคลิปต่างๆเนี่ย ก็ขอให้เป็นหลักความจริง นะหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านี่แหละ นะ อย่างช่องเราไม่ค่อยเน้น เรื่อง คือเน้นเรื่องปัจจุบันนะฮะซึ่งเป็นส่วนใหญ่ที่เราจะต้องเจอ นะในเรื่องของการบริหารทุกข์นะฮะ management ทุกขะ <laughs> จะบริหารทุกข์อย่างไร ให้มัน ไม่มาครอบเรานะฮะ ตามหลักอริยสัจสี่นะซึ่งเราก็สามารถเอามาแอพพลายประยุกต์ใช้ นะในการดำเนินชีวิตเช่นเราไม่มีตังค์ เราก็ ต้นเหตุเราก็ต้องหาด้วยมันเพราะอะไร เพราะเราขี้เกียจหรือเปล่า <laughs> มันต้องมีสมุทัยถูกไหมฮะ มีเหตุ นะเราก็ต้องหาทางแก้ นะแล้วก็ลงมือกระทำนะก็คือ ยึดหลักอย่าเป็นคนขี้เกียจเกียจค้านการทำงานอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาอะไรประมาณนี้นะฮะ เป็นหลักคำสอนที่นำมาปฏิบัติมาใช้ได้ นะไม่ พูดง่ายๆว่าไม่ คือทำ นะขอให้ได้ทำ นะแล้วก็มาก่อนจะลงมือทำก็ต้อง วิเคราะห์นะฮะแยกแยะเดินไปแล้วห้ามหยุดอะไรประมาณนี้นะฮะ โครงการอะไรต่างๆเพราะมันต้องใช้นะทุนทรัพย์ นะมันต้องใช้เวลาที่ลงแรงไปเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเนาะ แล้วก็อีกหลายๆอย่างนะครับที่ เราต้องทุ่มเทลงไปเรามาล้มเลิกกลางคันมันก็ไม่ได้ฮะ โดยเฉพาะทุนที่เรา ลงไปแล้วเนี่ยฮะ มันก็จะสูญเปล่า มันก็จะเสียเวลานะพูดง่ายๆแต่พอเราตัดสินใจแล้วเราจะต้องทำเราก็ต้องทำให้มัน เรียกว่าสุดๆไปเลยนะครับ ขอบคุณป๋ากั้งด้วยเมื่อวานนี้ ท่านบอกว่า ทำอะไรก็ต้องทำให้สุดๆไป อย่าติ่งกั้งติ่งนะฮะ ติ่งกั้ง ขอบคุณนะฮะศูนย์เรียนรู้ ในเรื่องของการ จัดการสวนยางเนาะ เราก็จะมี ศูนย์เรียนรู้ ซึ่งเกิดจากการที่เรากระทำกันขึ้นมาเอง อยากให้เขาทำนะฮะอยากให้ลงมือทำเองด้วยตนเอง อย่าพึ่งปัจจัยภายนอก ยกเว้นว่า มันจำเป็นจริงๆเราถึงพึ่ง แต่เราพึ่งตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับ อันนี้ก็ เห็นด้วยนะเห็นด้วยในเรื่องของการนำเสนอหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า นะ ก็บอกกันพูดตรงๆนะฮะขันธ์ห้าคืออะไร พอขันธ์ห้า นะ ตัวอุปทานขันธ์ห้า ขันธ์ห้าก็คือ อะไรนะครับดินน้ำลมไฟ อันนี้คือส่วนนี้เป็นที่เป็นรูปธรรม นะที่จับต้องได้ที่มองเห็นหน้าเห็นหนวดผมอยู่นี่แหละครับ ส่วนนามธรรมความรู้สึกนึกคิดนะฮะ มันจับต้องไม่ได้ ตัวแรกเลยก็คือ ตัว เวทนาเนาะ เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์ แล้วก็วิญญาณขันธ์สี่ตัวที่ประกอบเป็น คือมันจับต้องไม่ได้ นะเป็นการปรุงแต่งสังขารขันธ์ นะสัญญาก็คือความจำได้หมายรู้ นะ เวทนาก็คือความสุขความทุกข์นะ วิญญาณขันธ์ก็คือ จุดที่รับรู้อารมณ์ นะ รับรู้ สิ่งทั้งหลายบนโลกใบนี้นะฮะเกิดการปรุงแต่งขึ้นมานะประกอบกันเป็นขันธ์ห้า เราต้องไปทำความเข้าใจตัวนี้นะครับ นะซึ่ง ขันธ์ห้านี่ ไม่เที่ยงแท้แน่นอนนะฮะ ก็อยู่ในกฎไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา เพราะเราเข้าไปยึดมากก็ทุกข์มากใช่ไหมฮะยึดน้อยก็ทุกข์น้อย แต่ว่าพระพุทธองค์สอนให้เราเป็นผู้ตื่นรู้เป็นผู้เบิกบาน นะพุทโธพุทโธนะฮะ บางคนนี่ท่องแล้วท่องอีกแต่ไม่เข้าใจความหมายว่าพุทโธก็คือผู้ตื่นรู้ ตื่นรู้เรื่องอะไร อริยสัจสี่ไงครับผมความจริงสี่เรื่องนี่แหละทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคมีองค์แปด นะเรารู้ว่า เหตุแห่งทุกข์ นะทุกข์คืออะไร นะทุกข์ก็สิ่งที่มันบีบคั้นจิตใจมัน ทนอยู่ไม่ได้ฮะ บีบคั้นเหลือเกิน นะรุนแรงนะฮะ ปานระเบิดนิวเคลียร์ทางอารมณ์ แล้วก็ตัวสมุทัย สมุทัยก็ มีอยู่3ตัวกามตัณหา นะภวตัณหาอยาก ทะยานอยากเนาะอยากได้ทุกสิ่งทุกอย่าง นะพอไม่สมใจปรารถนาเราก็ทุกข์เห็นไหมฮะ มันล้อกันได้แต่ตอบโจทย์เลยพุทธเจ้าสามารถอธิบายให้เราได้ ทำยังไงฮะก็ต้องดับมัน นิโรธะ ดับความอยากลง นะ ยิ่งดับมากเท่าไหร่นะฮะเราก็ยิ่งทุกข์น้อยลงทุกที หรือไม่ คือเราไม่ลำบากใจนะฮะให้รู้เราเข้าใจเท่านั้นเอง ท่านก็นำเสนอวิธีหลุดพ้นจากกองทุกข์ มรรคมีองค์แปด สัมมาทิฏฐินะ ก็เป็นความเห็นถูกต้องใน อริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค นะเราต้องเห็นนะเห็นด้วยปัญญา นะครับเมื่อเห็นแล้วเราก็ต้องนำเอามานะทำ ญาณสาม นะสัจจญาณ คือให้เรารู้ว่าทุกข์มันมีอยู่จริงอ่ะ นะข้อที่หนึ่งนะสัจจญาณนะ เราต้องทำสามอย่าง นะก่อนที่จะไปสติปัฏฐานสี่ นะเพื่อให้เข้าใจ ไม่ว่าจะเป็นกายานุปัสสนาเข้าใจในกายเราว่า นะมาจากไหนมันทำอะไรอยู่หายใจอยู่ <laughs> กินข้าวอยู่อะไรเงี้ยฮะ แล้วก็เวทนาตรงไหนมันที่มันสุขตรงไหนที่มันทุกข์ นะไม่เบียดเบียนชาวบ้านเขานะเห็นไหมฮะเวทนานุปัสสนา แล้วก็จิตตานุปัสสนาแอบดูจิตเรานะจิตเรามันยังไงมันว้าวุ่นไหม ให้จับจิตจับ มันให้อยู่นะครับ แล้วก็ธรรมานุปัสสนาให้เข้าใจธรรมชาติมากขึ้นมาแล้วแขกมาแล้ว นะเนี่ยฮะทำสี่อย่างนี้ให้ได้ นะถ้าเราสามารถบริหารแล้วเราเข้าใจนี่ทุกอย่างมันก็ดีขึ้น นะครับสำหรับช่วงเช้านี้ก็คงจะ พบกันแค่นี้ก่อนนะฮะ ไปงานต่อนะไปทำงานต่อครับผม